สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้อาจจะมาเลทนิดนึงนะพอดีล้างรถอยู่ครับนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้คุยกันในเรื่องของวิเคราะห์ผื่นผิวหนังในตอนที่ 65 แล้วนะครับจะเป็นผื่นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวครับเดี๋ยวลองดูกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ดูเริ่มต้นก่อนนะครับ รูปนี้ รูปเป็นอย่างนี้ เป็นที่แขนขวานะครับเนาะ มันอาจจะอย่างนี้ก็ชั่วหน่อย ลักษณะเป็นไงครับเป็นสะเก็ดขุยๆลอยขึ้นมาเต็มเลยนะแล้วก็มีผิวที่แตกนะครับ นะแตกเหมือนคล้ายๆแตกลายงาเลยนะฮะ แตกลายงาเสร็จปุ๊บเนี่ย มีรอยเป็นแดงๆนะครับแล้วก็หนา นะตรงบริเวณที่ ข้อมือเห็นไหมครับ นะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือข้างซ้ายเนาะข้อมือ แขนซ้ายหรือแขนขวาวะเนี่ย เดี๋ยว นี่ อันนี้แขนขวาแต่ในรูปนี้แขนซ้ายนะครับที่อยู่ในช่อง ต่อเนี่ยเดี๋ยว เอาแขนขวาก่อนนะ นี่ มันกลับข้างเนาะในช่องต่อมันจะกลับข้างกันผมเลยงงเนาะ มันคือแขนขวานะครับลักษณะคล้ายกันเลยนะ ลักษณะก็คือเป็นลักษณะของการที่มีผิวหนังนะครับที่มันมีผื่นนะครับ แล้วก็มีรอยแตกของผิวหนังนะมีรอยแดงนะครับ แล้วก็ขอบเขตชัดเจนนะครับเห็นไหม แล้วก็อาจจะมีรอยเกาจนเลือดนะครับ แล้วก็มีลักษณะของสะเก็ดนะครับสีขาวๆเนี่ยปกคลุมอยู่เนาะ หลายๆคนนะครับที่มองเผินๆแล้วแบบเฮ้ยสะเก็ดเงินนะฮะไปหาคุณหมอที่ไหนเขาก็จะบอกอ๋อสะเก็ดเงินนะครับ หาหมอ20คนก็บอกสะเก็ดเงินนะครับแต่มาหาผมแล้วผมวินิจฉัยว่าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะ มันไม่ได้วินิจฉัยจาก ผื่น ไม่ได้วินิจฉัยจากรูปภาพครับ แต่ผมวินิจฉัยจากนิสัยของผื่น นะทำความเข้าใจกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกเฮ้ยส่งรูปให้หมอดูได้ไหม โอ้โหมันจะดูได้ยังไงล่ะครับนะมันต้องถามด้วยไง ต้องซักประวัตินะครับการใช้ยาเป็นยังไงนะครับนิสัยใจคอของผื่นเป็นอย่างไร นะถามเหมือนเป็นคนเหมือนเป็นมีชีวิตเลยใช่ครับ นะบางทีเนี่ยเป็นเชื้อที่มันมีติดเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สิ่งมีชีวิตที่มันต้องการเอาตัวรอด มันก็จะมีนิสัยของมัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้วินิจฉัยตามรูปภาพหรือว่าดูปุ๊บวินิจฉัยปั๊บนะเหมือนลักษณะของการ เรียนการสอนของทางด้านโรงเรียนแพทย์ที่เขาใช้กันครับผมก็เอามาประยุกต์ว่าเฮ้ยมันต้องควรจะมีประวัติร่วมด้วยสินะไม่ใช่ดูผื่นปุ๊บก็วินิจฉัยปั๊บนะไม่ใช่นะครับนะอันนั้นไม่ใช่นิสัยของผมแล้วกันนะ อ้าวผมก็ให้การรักษาไปนะในเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับก็วินิจฉัยเป็นผิวหนัง อักเสบเรื้อรัง นะเมื่อกี้ดูแขนขวาเนาะเดี๋ยวดูแขนขวาซ้ำนะครับ2 สัปดาห์ถัดมานะครับหลังให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ควบคุมการกินการอยู่เป็นยังไง เป็นไงฮะสะเก็ด เหมือนเลี่ยมเละเลไลนะครับแล้วก็ ผื่นนะครับความหนาเนี่ยบางลงแล้ว นะครับเท่าที่สังเกตเห็นนะครับแล้วก็ตรงที่มันเป็นขุยๆเป็นรอยแตกนะครับมันหายไปแล้วนะครับเป็นจากการอะไรฮะมันล่อนออกไปนั่นเองนะครับของสะเก็ดนะอันนี้คือประมาณ2 สัปดาห์นะหลังจากที่รักษาไปนะครับอันนี้รูปพวกนี้เนี่ยขออนุญาตเจ้าของ รูปภาพหรือว่าเจ้าของ คนไข้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงมือก็จะบางลงนะครับหลังมือเนี่ยนะเรื่องความแดงอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มซีดลงนะครับเรื่องการอักเสบก็จะลดลงนั่นเองนะฮะ ก็ยังเห็นอยู่ที่ประมาณนิ้วมือเนาะยังมีการอักเสบอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องให้ยาปฏิชีวนะที่ต่อเนื่องต่อกันไปนะ อันนี้คือลักษณะของมือแขนขวานะเดี๋ยวแขนซ้ายเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันครับ นี่ แขนซ้ายนะครับนะจะดูในรูปแล้วมันกลับหัวมันอาจจะเหมือนแขนขวานะครับในช่องต่อๆนะ ลักษณะเห็นไหมครับตรงมือนะตรงนิ้วเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะแดงกว่าไอ้ตรงโคน ข้อมือ นะตรงหลังมือหรือว่าตรงแขนนะครับสังเกตเห็นกันไหมครับ เพราะอะไรนะครับที่ผมสังเกตอยู่ก็คือเรื่องของการโดนน้ำนั่นเอง หรือคนที่เหงื่อออกมือนะ แล้วปล่อยให้แห้งเองนะครับหรือว่าโดนน้ำนะครับซักผ้าล้างจานนะครับล้างหน้าล้างตาแปรงฟันอะไรพวกนี้ แล้วปล่อยให้มันเฉอะแฉะอย่างนั้นนะครับแล้วปล่อยให้มันแห้งเองอย่างเงี้ย โอกาสที่ตัวโรคมันจะกำเริบขึ้นก็มีสูงครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ มีน้ำเคลือบอยู่หรือใส่ถุงมือแล้วมันอับชื้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันลามได้มากขึ้นหรือเห่อมากขึ้นนั่นเอง นะลักษณะของแขนนะครับที่เราเห็นตั้งแต่แรกเนี่ยของแขนซ้ายเนี่ย ขุยๆสะเก็ดสะเก็ดแล้วรอยแตกไปเนี่ยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ผื่นนะครับลักษณะคือมันบางลงแล้วนะอาจจะมีรอยแดงๆของการอักเสบเนี่ยยังเหลืออยู่ที่ประมาณนิ้วนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นผลจากการรับรักษาไปนะครับแล้วก็ควบคุมการกินการอยู่แค่ประมาณ15วันนั่นเองนะหลังจากที่ได้รับ การรักษาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับหลายๆคุณหมอนะอาจจะวินิจฉัยว่าเป็นสะเก็ดเงินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาหาผมแล้วอาจจะเป็นวินิจฉัยอื่นนะแล้วก็มีหายขาดกันหลายท่านแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษานะครับที่คุณหมอก็บอกเอ้ยไม่หายหรอก เป็นกันไปตลอดชีวิตนะโรคสะเก็ดเงินมันรักษาไม่หายลองมาดูสินะครับนะ ผมมีตัวอย่างหลายคนแล้วนะที่เป็นมา30ปีนะโดนวินิจฉัยว่าเป็น30ปีก็หายนะ หายขาดแล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับเพราะว่า ไม่ก็คือหายขาดนั่นเองนะได้รับการทดสอบแล้วถ้าทดสอบแล้วผ่าน นะผมก็จะถือว่าหายขาดนั่นเองนะบางคนก็เป็นมา12ปีนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นตัวอย่างของคนไข้ที่เคยรักษาอยู่นั่นเองครับ เอาละครับประมาณนี้นะเรื่องของวิเคราะห์ผื่นผิวหนังในตอนที่65นะครับ คุณแอปกูเหรอนะครับบอกว่าสวัสดีครับรักษากับหมออยู่ทานน้ำใบยะนางได้ไหมครับได้ครับประมาณสัก5ใบต่อวันถ้าขี้ร้อน นะถ้าเกิดว่าขี้หนาวก็ไม่ควรรับประทานนะครับ ประมาณนี้นะอ้าวไม่มีใครสอบถามกันแล้วก็ ไปก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาไลฟ์สดแล้วเจอกันอีกทีนู้นเลยนะครับ วันที่8ตุลาเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ติด ลาพักร้อนนะครับในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้ยังอยู่โรงพยาบาลจนถึงตอนเย็นนะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงผม ไปที่ไหนมาบ้างหรือยังไงเดี๋ยวอัปเดตแล้วก็ลงรูปภาพหรือว่าแคปชั่นให้ดูแล้วกันนะใน ช่อง สีแดงนะครับช่องที่เป็นโพสต์ ครับเดี๋ยวก็คอยติดตามดูแล้วกันนะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะทั้งในช่องสีแดงแล้วก็ในช่องต่อๆด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันที่8ตอน สองทุ่มครึ่ง นะอาจจะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าจะหัวข้อที่ขึ้นไว้ก่อนเลยก็คือเรื่องของ ทำอย่างไรให้เด็กมีไข้สูงแล้วชัก <laughs> ไอ้งงไหม มีแต่แบบทำให้ไม่ชัก เคยเห็นไหมครับเด็กที่ชักนะพอดีผมได้แรงบันดาลใจมาจากที่แม่อุ้มลูกลงมาจากรถนะครับ แล้วก็เรียกให้มีคนมาช่วย นะกลางถนนเลย นะว่าเด็กยังชักอยู่เลยนะครับทำอย่างไรให้เด็กชักเร็วขึ้น นะก็คือทำให้ไข้มันสูงเร็วนั่นแหละ นะจะทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเราจะได้เรียนรู้ในการที่จะป้องกันไม่ให้เด็กชักนั่นเองนะอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมต้องการที่จะพูดนะครับ คุณนิมิตบอกสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวยังไงคุยกันอีกทีในรายละเอียดนะครับเรื่องทำให้เด็กชักได้ไวขึ้น นะในวันที่8ตุลาคมนะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วก็ คุณต้นเรวัตนะสวัสดีครับ ใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนะครับที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ มาแป๊บดูแป๊บเดียวนะคุณต้นนะ